โทษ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  เอาสองชนิดในไม้เดียวเลยไม้เดียวโอ้โห นะครับใจใจเย็นหน่อย โบ โบเอ้ย
โบนะครับ
โบโบหลอดยาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ช่องหลิวภาระเพื่อน ฝากกดติดตามด้วยเด้อ
คือคือถ้ารับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะตั้งแถว
ครับสวัสดีครับนานานักตกปลานะครับ วันนี้มากันอยู่ที่บ่อ วี ไอ พี นะครับ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นแมปเปิดซิงนะครับ ค่าคัน สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลงกัน หกสิบ สายนะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้นะครับ เป็นเหยื่อนะครับ ปอปลาตะกลม สูตรปลานิลนะครับ วันนี้ มาดูผลงานนะครับกับทีมงานหลิวภาระนะครับ
มันนอกน้ำครับมันสาบอ
เอาครับใส่เหยื่อได้เลยครับ ลงเหยื่อได้เลยครับ ลงเหยื่อได้เลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ขอเดือดเดือดครับขอเดือดเดือด
ห่วยมา ฟาดกล้องไปแล้ว
เสียเงินแต่เชื่อได้เนี่ย ฝากกันนะเชื่อมาชั่วโมงนึงมันจะเดือด
<laughs>
ป่าจะมีนิทานไหมเนี่ยวันนี้นะ
ห่วย ทำเอาเนี่ยตอนนี้บ้านนี่ นั่นนั่นในกล้องนั่น
เดี๋ยวรอให้มันเข้ามาก่อนเนาะ มีทูตสำรองหรือเปล่า จริงๆผมไม่อยากอยู่ตรงเล่าหรอก โทษทีครับโทษที ได้ฝีมือเหรอครับ น่าจะเป็นคน ขึ้น สายใหญ่มีให้เล่นตลอดนะครับ นะครับจะเป็นไซส์ จะเป็นไซส์ไซส์มาตรฐานจะประมาณนี้นะครับ
ปลาเข็งไม่ใส่เนาะบาทนี่เนาะ
ครับ ชมไซส์นี้หน่อย ถึงว่าดึงได้ไหมดึงขึ้นมาแล้วมันไม่ทัน
ปลาอยู่ผิวน้ำ
ยังบ่ทันลง มันลงจังหวะโชคมันกินจังหวะโชค
อืม
โทษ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  เอาพันแล้วห่วย
เจ้าอย่าเฝ้าดึงเจ้าย้อนก่อน
ย้อนเร็ว สุดยอด
เดี๋ยว
เอาเข้ามาลูกพี่ให้เล่นครับสายใหญ่มีให้เล่นตลอด
เอาเอาไป
น่าจะทั้งวันนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
โบนะครับโบ มันเลย
น้ำเดือดมียาวครับวันนี้น้ำเดือดมียาวๆไปเลย สวยครับตัวนี้น่าจะ ได้แปด โอ้ มาทาน เนี่ยเขากินกันซ้ำนี่แหละ
ไอ้เบิร์ตัดงาคนท่านนี่ออกเลย สต็อปเปอร์บ่
ยังหาไม่เจอ big size big size จันเมา
ยังเดือดตลอดนะครับ เดือดต่อเนื่องนะครับ เดือดต่อเนื่องเลยไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับไซส์ใหญ่ๆเลย เออเป็นรับแขกที่บอกว่าแขกที่ไซส์น้อยก็จะมีรับแขกบ้างนะครับ เออกลัวสายพันธุ์กันถ้าใหญ่ๆทุกทุกสายนะครับกลัวพันธุ์กัน เล่นก็สองชนิดในไม้เดียวเลยนะ
มันจะได้ไม่เสียเวลาครับ
ครับ เอาสองชนิดในไม้เดียวเลย
ในไม้เดียว
โอ้โห นะครับใจใจเย็นหน่อยครับนะครับ ใจเย็นนะครับเล่นเลย เนี่ยใช่ดีนะ แต่นี่เลยครับนะครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บ เดี๋ยวไม่นี่ขึ้นก่อน
ป.ปลาตากลมปลานิลเจ็ดสิบมางั้นเพิ่น
แม่นครับ เอาเงินวางไว้กองไหนก็ได้ครับ มีทอดอยู่บ่ ได้ทอดอยู่บ่
เอาเด้อ
ในกล่องนี่แหละด้วยพี่
ครับผม
เจ็ดสิบ
ขอบคุณครับ โอ้ ไม่รู้หัวร้อนหรืออะไรร้อน <laughs> ทุ่นโบตั้งเลยบาท เป็นแนวนั้น
ขาดกลางอากาศ แม่นนี้
ปลาทู่เนาะปลาทู่ แต่ใส่อีกดวงนึงเป็นปลาที่เลยเหรอ ยังไงมันก็งา
โอ้ทวะปึ๊ด ได้ยินรู้เลยขาดแน่นอน
แต่ละเม็ดเต้น ปวดตัว ฟังเลยนะครับ ดี โบ โบเอ้ย ตะตะ
ตัวนี้กี่โลนี่
บ้าตัวนี้
โอ้ พิลึกแล้ว สองโลบนนะครับ
เรายังตามหาอยู่เลย
เรายังตามหาอยู่เลย สองคนทำไมมันเข้าแต่กลางวะ
มันตั้งเปลี่ยนได้
ฮะ น้ำเมามันคือเข้ากลางวะมันคือ
จังหวะ
มันคือรุดซ้ายรุดขวา
ทำไมมันไม่เข้าข้างบ้างเลย นี่
นี่
ใช้มาตรฐาน
คืนหมดนะครับ โอ้สุดตีน
โบนะครับ โบโบหลอดยาก
ที่รู้เลย เจ้าเบิ่งเด้อมีเบ็ด อยู่ในท้องแน่นอนตัวนี้นะ
นอนอีกละ ทุ่นค่อย
ขี้ขานเฮ้ย
โบ
ปลามันหูอีหลี
โบ
โบอีหลี
เอ้ย โอ้ย
โต๊ะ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 
ปล่อยในเทปนะ ห่วงไว้เผลอ
ยกมาทัน อ๋อปากบนเข่ากลางอีกมาทัน
แต่ละตัว
ไปหมดแล้ว
ตั้งไหมตั้งไหมตั้ง
ได้เยอะได้เยอะ
ยากแล้วบาดนี้ติดแล้ว
จึ๊ก
โอ้ย เป็นจังสั้นจันเมา
จัก
มันหูเฮ้ยไผทำทำเนี่ย ไปนั่งเงา ได้สิรับ รับ นะครับตกลงบ่โอเคแล้วบ่เนี่ยไปทางนี้สามร้อยห้าสิบ
เออเออเออ
ครับ ที่ลึกเลย อ่าเอ้ยแต่ละตัว มันที่เข้ากลางอย่างเดียวนะเมา
บ่เป็นหยังเฮากองเหงื่อไว้แล้วมันอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเจอไทยร่างจันเมา
เบ็ดเบือ
เด่นผงผงมันเขา เบ็ดตัวใหญ่ซับเอารวดมันทุ่นตีซับตับรวด แล้วมันกินเข้าปากดิผมลองมาเลยกินเข้าปากเลยสองสามตัวนึง
ครับ
เออซับในการขนาดตัวนี้เว้ย
โอ้ย เฮ้ย
อ้าวแสดงว่าเหยื่อที่ใช้นี่เหยื่อปลอมนี่นี่เนาะของตัวเองมันของแท้มันบ่
ปลาเลือกปฏิบัติได้
อ่าเลือกแล้วเลือกแล้ว
ของเพื่อนเพื่อนคูดเอาน้ำมันที่มันติดเล็กนะ
จะปลอมได้ยังไงผมก็ผสมให้ข้างๆใช้นี่ก็จะบดเลยเนี่ย
โอ้ ตายแล้วมาเลย
โบเจ้าเทก่อน
โอเทกรพร้อม
เจ้าเทก่อนเฮ้ย
เนี่ยกระมังเดียวกันอยู่
เจอนาทบมาได้เนี่ยกินแต่ของนาทบมันบ่แม่นละบาทเลย
บ่มันเลือกปฏิบัติปลามันหู
เออตัวแรกบ่ลูกพี่ ตัวแรกบ่ นั่งเรื่องอยู่ดีโดนแล้ว ลอย
นะครับก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่า หลังจากเที่ยงมานะครับอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนจะตกอากาศ ร้อนอบอ้าวนะครับ วันนี้ก็พอได้ผลงานนะครับเดี๋ยวมาชมผลงานนะครับจะเหยื่อปลาปลาตะกลมนะครับสูตรปลานิลนะครับ กับ ตกแบบกาตะนะครับ ครับนะครับมาดูผลงานนะครับจาก เหยื่อปลาปลาตะกลมนะครับปลานิล กับวันที่หาปลายากๆนะครับ นี่ครับก็ยังพอหาผลงานได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ
นี่ครับนี่นะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ